ต่อไปเสนอเมนูทอดไข่นะครับ ใส่ชะอมนะครับ ทอดไข่แซ่บๆครับ ใส่ชะอมหอมๆ แล้วแต่คนชอบนะครับผม ลุยกันเลยครับผม น้ำมันร้อนๆเดือดๆนะครับ ใส่ไข่พร้อมผักชะอมลงไปเลยครับ ยอดครับ หอมสามหมู่บ้านเลยครับ จากเชฟกระทะดำนะครับ เมนูนี้ทำสุดฝีมือครับผม ดูนะครับ โอ้ย ไข่ครับ ผักชะอมเขียวๆ หอมๆครับผม แล้วแต่คนชอบนะครับ ผักนี้ครับ สุดยอดครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับ ตักข้าวรอได้เลยนะครับ อร่อยอยู่แล้วครับผม ปรุงแต่งมาเรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟทุกท่านนะครับผม โอเคนะครับ เราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม